Q&A การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ EP 25 เรื่องการดำเนินการกรณีมีผู้ยื่นข้อเสนอรายเดียว
กรณีที่หน่วยงานกมีการขายเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีผู้ยื่นเสนอราคาจำนวน 10 ราย เมื่อครบกำหนดการชำระเงินค่าเอกสาร แล้วพบว่ามีผู้ยื่นข้อเสนอชำระเงินค่าเอกสารจำนวน 1 ราย และไม่ชำระเงินจำนวน 9 ราย หน่วยงานกต้องดำเนินการพิจารณาอย่างไร และหากพิจารณาแล้วมีผู้ยื่นข้อเสนอผ่านการพิจารณาเพียงรายเดียว และเป็นผู้ได้รับการคัดเลือก หน่วยงานกสามารถลงนามในสัญญาได้เลย โดยไม่ต้องรอระยะเวลาอุทธรณ์ได้หรือไม่คะ จากกรณีที่หน่วยงานของรัฐมีการขายเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ให้ปฏิบัติตามว508 นะคะ โดยแยกออกเป็น 2 กรณีคือ 1. กรณีที่ผู้ยื่นข้อเสนอไม่ชำระเงินค่าเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ หรือชำระไม่ครบถ้วน ให้ถือว่าผู้ยื่นข้อเสนอไม่มีสิทธิ์ในการยื่นข้อเสนอนะคะ และหน่วยงานของรัฐต้องไม่พิจารณาข้อเสนอของผู้ยื่นรายนั้นด้วยค่ะ 2. กรณีผู้ยื่นข้อเสนอชำระเงินค่าเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ และส่งหลักฐานการชำระเงินให้หน่วยงานของรัฐทางอีเมล ภายในวันและเวลาที่กำหนด ให้มีสิทธิ์เป็นผู้ยื่นข้อเสนอราคาได้นะคะ และให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาข้อเสนอของผู้ยื่นข้อเสนอรายนั้นค่ะ จากกรณีดังกล่าว หากคณะกรรมการพิจารณาผลแล้วปรากฏว่าผู้ยื่นข้อเสนอผ่านการพิจารณาผล และได้รับการคัดเลือกเพียงรายเดียว ให้ปฏิบัติตามว453 นะคะ ในกรณีที่หน่วยงานได้ทำการจัดซื้อจัดจ้าง โดยวิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไป หรือวิธีการคัดเลือก และปรากฏว่ามีผู้ยื่นข้อเสนอ และผ่านการพิจารณาเพียงรายเดียว และหน่วยงานของรัฐพิจารณาแล้ว เห็นควรให้ผู้ยื่นข้อเสนอรายนั้น เข้าเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐได้ กรณีจึงไม่มีผู้อุทธรณ์ตามในมาตรา 114 แต่อย่างใดค่ะ โดยให้ยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 ข้อ 161 วรรค 2 ให้หน่วยงานของรัฐสามารถลงนามในสัญญาได้ โดยไม่ต้องรอให้ล่วงพ้นระยะเวลาอุทธรณ์ค่ะ
ดังนั้นให้หน่วยงานกทำหนังสือแจ้งให้ผู้ได้รับการคัดเลือกให้เข้าเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐ แล้วให้หน่วยงานของรัฐสามารถลงนามในสัญญาได้ โดยไม่ต้องรอให้ล่วงพ้นระยะเวลาอุทธรณ์ค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารยินดีให้บริการ EP ต่อไปเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสาร และช่องทางการติดต่อสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร มีหลายช่องทางตามที่ปรากฏบนหน้าจอ